โอ้มาแล้วรถเสียทิศก็ได้ ทางนั้นก็แปดสองครับคุณเห็นแต่ปลายท่อ เอาพาบนก็มาแล้วครับแปดสองหนึ่งศูนย์ โอ้ทีบนไหม สุดยอดอีหลี ขึ้นหม้อลงหม้อเออ ยังล่ะ รถเจียโก้จอดใช่ยัง คือหัวซุปกูดูลงหันมาเนี่ย อ๋อดับ อุ้ยมันแม่งกอต่อวะเนาะอีพอ โอ้ขาต่อจูรู เอา ไม่มีซีดี รับระบอดูนี่ ฮะ จอดได้ยังนอนรับบ่ หางค่าต่อตัวนี้ เฮ้ย โอ้ เดี๋ยวว่าเถอะ <laughs> นั่นว่าแล้ว แบกกุญแจมาแล้ว มันไปอย่างไฟบุขึ้น โอ้โหคักอีหลีเนาะให้เสียทิศเนาะ หกว่าเขาได้ดอกกันขึ้นผู้ดิที่ ขึ้นผู้ลงผู้ดิที่ อะ <laughs> เสียทิศถาม สุดยอดอีหลีว่าให้เสียทิศไหม หางกับค่าต่อยตั้งหาก โอ้ยงัดออกเป็นยังเสีย งัดออกเลยเป็นยัง
เอาไว้หั่นละ
ภาษาต่อซ้ำนิดนึง
เอาไว้เป็นอนุรักษ์เนี่ย
ฮะ
เอาไว้เป็นอนุสรณ์ประจำให้เนี่ย
โอ้ยเอาออกเลยแล้ว อยู่ให้อยู่ให้ เจอตัวว่าได้ได้อยู่ให้แต่มีใบมีดติดไปน้ำนี่ มันต้องใส่ไดทด
เจ้าแล้ว
มันจะบ่มันจะบ่กินแบต
อาจจะเข้า
ถ่ายไฟมันขึ้นก่อน นะครับถ่ายไฟมันขึ้นก่อนไฟยังบ่ทันเลยขึ้น คือมันมาปุ๊บมันดับปั๊บเลย เอาครับลองไม้กันนะติดบ่ โอ้แบตเปิดด้วยนี่ แบตเบิด <laughs> งานเข่าแล้ว แบกหมกแล้วครับพี่น้อง แบตอันนี้มันกินไฟแล้วครับแบตมามรถนี่ เนี่ยฮะแบตมันก้อนคูรู มันต้องมาแปลงเป็นแบตไอ เป็นเฟืองทดคือ ของบ้านเฮาเห็นไหมครับมันยังแห้ง เอาติดสวยเว้ย เออ นึกว่าสิบ่ติด เอาไฟขึ้นบ่ละบัดนี้ ตกโศกพร้อม ตั้งแต่กับค่าต่อหาง เออไปเสย เออ ไปเสย อ้าวติดอยู่ครับผม สุดยอดเลยครับ ที่นี่งามเลยนะครับแต่ว่ามันหนักเป็นผู้เนาะมันเป็นผู้เป็นคอยขึ้นคอยลงสิไหม ว่ามันสิบ่อัน ว่ามันสิบ่อันนี้ครับมันคาดมันคาดต่อนี่ต่อ ต่อฝังดินพร้อมต่อไง เอา จักไปยังไงมาจังไดดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ตากล้องก็ บ่จักคำสิทายคือกันล่ะครับ